สนับสนุนโดย Gigabyte
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา it-reborn กับเบนหัวเห็ด เอ้ย ไม่ใช่ เบน Unbox โอ้ย ไม่ใช่ พอพอพอกับเบน Unbox นะคะ สำหรับวันนี้รายการ it-reborn ของเรามีหูฟังค่ะ เรียกว่าเป็นหูฟังที่เพื่อนๆ น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับเจ้า Cloud คราวนี้เขาออกมาเป็นรุ่นที่สองเป็น HyperX Cloud ทู เจ้า Cloud ตัวนี้จะมีอะไรดี เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง Unbox กันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปดูในส่วนของหูฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล่องกันก่อน กล่องถูกดีไซน์ออกมาให้เป็นโทนสีดำแดง มีสัญลักษณ์ HyperX Cloud ทู ตรงนี้ แล้วก็มีรูปหน้าตาของตัวหูฟังนะคะ จะมีในส่วนของรีโมทด้วย แต่ว่าจะเอาไว้ใช้ทำอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูกันนะคะ ตัวกล่องค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะเทกล่องออกมา นี่ โอเค เรียบร้อย ค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเจ้า HyperX Cloud ทู นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ bundle ทั้งหลายที่จำเป็นต่อการใช้ นี่เลยหน้าตาของ HyperX Cloud ทู นะคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ โฉมหน้าของมัน เดี๋ยวเบนเจาะให้ดูกันทีละจุดนะคะ มาเริ่มที่ส่วนของตัว Ear Cup กันก่อนนะคะ โทนสีที่เลือกใช้เป็นโทนสีดำนะคะ พื้นผิวเป็นแบบ Soft Touch ตรงกลางเป็นอลูมิเนียมนะคะ สลักโลโก้ HyperX สีแดง ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยนะคะ สำหรับด้านในของตัว Ear Cup นะคะ ส่วนที่สัมผัสกับหูของเราตรงนี้ ทำมาจากฟองน้ำถูกห่อหุ้มด้วยหนัง ตรงกลางเป็นผ้า แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบหนังนะคะ เขามีอุปกรณ์ bundle อีกชิ้นหนึ่งแถมมาให้เป็นผ้านะคะ สามารถระบายความร้อนได้ดี โทนสีที่ใช้เป็นโทนสีดำแดง เกมเมอร์เกมเมอร์ค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ เป็นอลูมิเนียมไดสีแดง สามารถปรับระดับได้ปรืด อีกด้านนี้ด้วยปรืด อ่า เดี๋ยวเบนลองใส่ให้ดูนะคะ ว่ามันใส่แล้วมันจะเป็นยังไง อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยหลวมไปเราสามารถปรับไปได้นะคะ ปรับได้ให้มันเข้ากับสรีระของหัวของเรา ค่อนข้างกระชับนะคะสำหรับหูฟังตัวนี้ น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเกมนานๆ ค่อนข้างนิ่มนะคะ สบายหู ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับหูฟังตัวนี้ค่อนข้างเก็บเสียงได้ดี ตอนนี้เงียบมากไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย สำหรับตัวก้านนะคะ ถูกห่อหุ้มด้วยหนังทั้งด้านนอก และด้านในนะคะ ด้านในจะนิ่มๆหน่อยนึง ขอบเป็นคลิปสีแดงนะคะ ตรงกลางปักโลโก้ HyperX สำหรับตัวสายนะคะ เป็นสายถักสีดำ ความยาว หนึ่ง เมตร ในส่วนของตัวหัว เป็นแจ็คขนาด สามจุดห้า มิล สีโพเคลือบทองด้วยนะคะ สำหรับความยาว หนึ่ง เมตรนะคะ ถ้าใครคิดว่ามันยาวไม่พอ HyperX เขารู้ใจค่ะ เขามีอุปกรณ์ bundle อีกชิ้นหนึ่งแถมมาให้ เป็นสายถักสีดำความยาว สอง เมตร สำหรับสายถักตัวนี้นะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นตัวรีโมทค่ะ หน้าตาแบบนี้ ซึ่งรีโมทตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับปรับเสียง ไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟังหรือว่าตัวไมโครโฟนนะคะ ตรงกลางเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Surround สามารถปรับเลือกใช้ได้ ใครที่ไม่ชอบใช้ไมโครโฟน สามารถปิดตรงนี้ และในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นคลิปใช้หนีบเสื้อ นอกเหนือไปจากตัวสายกับรีโมทนะคะ เขายังมีอุปกรณ์ bundle อีกชิ้นหนึ่งที่แถมมาคือตัวนี้ ไมโครโฟนค่ะ สเปคของไมโครโฟนตัวนี้คือความยาวขนาด สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก สามสิบ กรัม ตัวแจ็คนะคะ เป็นแจ็คขนาด สามจุดห้า สาม โพสีทอง ตรงปลายนี้ครับเป็นฟองน้ำกันน้ำลายสามารถถอดซักได้ ไมโครโฟนตัวนี้นะคะ รองรับย่านความถี่ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์ การติดตั้งนะคะ สังเกตที่ตัวสายตรงนี้ จะมีตัวเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ถอดออกมา แล้วก็เสียบ แค่นี้เลย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถ adjust ได้นะคะสำหรับตัวไมโครโฟนตัวนี้ สามารถปรับให้มันใกล้ไกลสูงต่ำได้เอาตามที่ชอบนะคะ และสำหรับอุปกรณ์ bundle อีกชิ้นหนึ่งคือเจ้าตัวนี้เลย เป็นแจ็คแปลงนะคะสำหรับใช้งานบนเครื่องบิน ยังยังไม่หมดนะคะสำหรับอุปกรณ์ bundle ยังมีอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นสุดท้ายสำหรับวันนี้ ตัวนี้เลยถุงผ้า HyperX นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบออกเดินทางไม่ว่าจะไปแข่งเกมหรือว่าไปเที่ยว ถ้าอยากพกหูฟังของคุณใส่มาในถุงใบนี้ได้ การดีไซน์ของถุงผ้านะคะ เป็นถุงผ้าลายตาข่าย ข้างในมีฟองน้ำนิ่มๆ ด้านนอกนะคะจะมีโลโก้ HyperX สีแดงเล็กๆอยู่ตรงนี้สำหรับสเปคของหูฟังตัวนี้นะคะ ใช้ driver ขนาด ห้าสิบสาม มิลลิเมตร รองรับย่านความถี่ตั้งแต่ สิบห้า จนถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ ค่าความต้านทาน หกสิบ โอห์ม เรียกได้ว่าแจ่มแจ๋วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสเปคหรือตัวดีไซน์ของหูฟังตัวนี้ สุดท้ายแล้วค่ะเป็นขอสรุปนิดนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะคะ หูฟังตัวนี้สามารถตอบสนองตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน ด้วยระบบเสียงแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง surround เพื่อนๆจะได้ยินเสียงรอบทิศทางไม่ว่าศัตรูเพื่อนๆจะอยู่ทางไหน ซ้ายขวาหน้าหลัง แต่สำหรับใครที่ชอบหูฟังตัวนี้ แต่ว่าคิดว่าฉันไม่ได้เล่นเกม ฉันใช้ทำอย่างอื่นได้ไหม ในการดูหนังฟังเพลง ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะหูฟังตัวนี้รองรับย่านความถี่ตั้งแต่ สิบห้า จนถึง สองหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ เรียกได้ว่าได้ยินตั้งแต่สูงสุดยันต่ำสุด โดยเฉพาะเสียงระเบิดนะคะ มันจะชัดเจนมาก ตุ้ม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  สะท้อนกังวานชัดเจน อ่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป ราคาก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับ Kingston ที่ส่งเจ้าหูฟังตัวนี้ HyperX Cloud ทู มาให้เราได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับวันนี้เบนและทีมงาน it-reborn ต้องขอตัวลาไปก่อน ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรายการของเรา เทปหน้าเราจะมีอะไรฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ สวัสดีค่ะ วิสุดารับสายค่ะ จะสั่งแก๊สเหรอคะ เอาหน้าอะไรคะ จะสั่งแก๊สหรือพิซซ่าคะ ฮัลโหล ฮัลโหล วางสายแล้วเหรอ ฮัลโหล